แผนที่
ไป ลืมอะไรไปเปล่า
ลืมอะไรอะ
เรามีพรานในตำนานนะ พรานที่ยิ่งใหญ่ รู้แม้กระทั่ง ลมหายใจของสัตว์ทุกชนิด
โอ้โห
แยกเฉพาะตัวผู้ตัวเมียได้
โอ้โห
รู้ทุกซอกตารางนิ้วของป่านี้ แม่งไม่รู้อยู่เรื่องเดียว
คือ
มึงเอาไก่มาทำไมเนี่ย
เอา
อ้าวหมู่บ้านค่ะเนี่ยเด็กผู้ชายเกิดมาคนนึงเนี่ยมันก็ต้องถือไก่แล้วหนึ่งไม้ ไปไหนมาไหนมันก็ต้องถือไก่แล้ว เออแค่ไก่ไม้เดียวรักษาไม่ได้มันจะทำมาหากินอะไรวะ
แล้วมันจะกินเมื่อไหร่เนี่ย
ก็กินตอนนี้แหละกินแล้ว
ฮะ จริงวะเนี่ย
จะเสร็จงานแล้วค่อยกิน
ภารกิจสำเร็จค่อยกินเหรอ
ใช่
ลาแดกกันพอดี
คือกูว่า กว่าจะได้แดกนี่ลาน่าจะแดกไปก่อนแล้วมั้ง ฮะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะผมเองก็พอมีวิชาเหมือนกัน
นั่นสิ จ่ามีวิชา
พี่ ใช่เพราะพี่ลืมบทเมื่อกี้
ไม่ลืมยังไม่ลืมยังไม่ลืม กูเลยขยี้ไก่อีกหน่อยนึง อยากจะลากไปแดกในน้ำนี่แหละ
ผมเองก็พอมีวิชาอยู่เหมือนกัน ป่าแห่งนี้มันไม่ธรรมดานะ ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยมาลาดตระเวนแถวนี้แทบเอาชีวิตไม่รอด
แต่ตอนนี้นะบนเวทีเนี่ย มันคือป่าเดียวกันว่ะกูดูไปแล้ว
เข้าเรื่องนั้น คือป่าเดียวกัน
ป่าที่นี่เป็นยังไง
ป่าที่นี่เป็นป่าอาถรรพ์
อ่า
กลางวันนะมันแค่หลอก กลางคืนนะ เล่นเองกันพูดผิดเองเลย อันนี้เป็นมุก
อ๋อ
แต่ลืมจริง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กลางวันเป็นไงนะ
กลางวันเป็นแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริง
โอ้
<laughs> ทุกคน เชื่อผม
โอเค
คุกเข่าเดี๋ยวนี้
โอเคได้เลย
ผมจะทำพิธีเปิดป่า ขอทำพิธีเปิดป่าเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้โห ทหารไทยยินดีรับใช้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผมผู้กององอาจครับ
เออค่ะ คือหนูหลงป่าค่ะ
โอ้
พอดีหนูมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะโดน
ครับ
หนามเกี่ยวไปหมดเลยค่ะพี่
หนูหลงป่าแต่ว่าผู้กองหลงหนูอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ผู้กอง ผู้กอง
อะไร
ถอยมา
ถอยให้โง่สิควายเอ้ย หนูโดนอะไรเกี่ยวมาคะเนี่ย โถตรงไหนบ้างอะ
ตามแขนนี่เลยค่ะขาด้วยนะคะตรงเนี้ยค่ะ
โถ กูตายแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็มีนะคะ
เอ๊ะแต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นแผลอยู่แล้วนะจ๊ะ
เออ
ผมให้เล่นประมาณนี้พอนะ
อะไรนะ ยังไงนะเฮ้ย
แล้วบอกรีบเล่นรีบเลิก
อย่ามายุ่ง ต้องช่วยเราต้องช่วยเขา
ผู้กองดูจากสภาพมันอ่ะ
เยอะมากเลยเยอะมากเลยแหละ
คนป่าอะไรแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วกลางป่ามึงมาเดินปากแดงขนาดนี้มันเป็นไปได้ไงใช่ไหม
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ใช่
เฮ้ยมึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ปล่อย
ก็พูดไทยอยู่ไง
ไม่ได้โชว์ความเป็นพรานทุกตารางนิ้วเลยเลยวะ
เฮ้ยเนี่ยได้กลิ่นอยู่ได้กลิ่น
กินอะไร
กินอะไรอ่ะ
สมิง
ฮะ
เสือสมิงเนี่ยสมิงสมิงสมิง
ไหนเนี่ยเหรอ
โอ้ตัว
อย่าบอกนะนี่คือเสือสมิงเหรอ
สมิง
เดี๋ยวขอทดสอบก่อน
อันนี้ทาง
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่เสือสมิงอันนี้เสียวเสมอแล้วเนี่ย
เขาเลย ผมอยู่ข้างหลัง
มึงปล่อยกูมาเอง ช่วยไม่ได้จริงๆฮะ
กอง อยากรู้ไหมว่ามันคือเสือสมิงอ่ะ มันคืออะไร
คืออะไร เฮ้ยอย่านะอย่าทำอะไรนะ
เนี่ยตกท้องช้างรู้ป่ะเวลาล้วงแล้วมันล้วงยาก
เฮ้ย
จุดไฟแช็กให้ดูหน่อยดิถ้ามึงเป็นคนจริงๆอ่ะ
อะไรวะ
ดูมากก่อน
เอ้าไม่เห็นเหี้ยเลยนี่ไง นี่กูก็จุดได้เนี่ยเป็นไรอ่ะ
โน่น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 
มับแม่งเลยเคยดูคลิปมั้งป่ะเนี่ยเวลาเขาทดสอบเสือสมิงนะเสือมันกลัวไฟ
โอ้ย ดูแต่คลิปอย่างอื่นนะที่คลิปแบบนี้ไม่เคยดูเลย
มีวิธีหนึ่งผู้กอง
ทำยังไง
มองลอดหว่างขา
ก็ไม่ใช่เรื่องยาก อุ้ย ต้องทำยังไงอ่ะ
มองลอดหว่างขา
ไม่ห้ามอีกนะ <laughs> ไม่หยุดเลยนะคันนี้ฮะไหนอ่ะ
พอ
ฮะ
หมดเวลาเล่นกับมึงแล้วอีเสือสมิง
เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย
นะมะพยัคฆราชาคะ
มาพยามา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นะมะพยัคฆราชาคะ
มาพยะมาพยะ
นะมะพยัคฆราชาคะ
มาพยะราชา
อย่านะอย่าทำอะไรน้องนะ
นะมานะมะนะโมนะโม
นะมะพยัคฆราชาคะนะมะพยัคฆราชาคะนะมะ
อย่า
มันท่องอะไรก็ไม่รู้อะค่ะช่วยหนูด้วยนะคะผัวค่ะมันทำอะไรเมียก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้โห เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้เลย
เป็นผัวเลยอ่ะช่วยด้วยผัวขาเลยอ่ะ
บอกเลยยังไงยังไงมึงก็ทำอะไรน้องไม่ได้กูบอกแค่นี้แหละ
อีเสือสมิงมึงทนคาถาไม่ได้หรอกอังกอร์ช่วยกันท่องนะมะพยัคฆราชาคะนะมะพยัคฆราชาคะนะมะพยัคฆจาราชานะมะพยัคฆราชาคะนะมะพยัคฆราชาคะ
ฮะ นะมานะมานะพยะ
พวกโอ๊ย โอ๊ย
จ่ายเหี้ย
เอา รู้ชื่อจริงมาด้วย
กูจะแดกพวกมึง
โอ๊ย
เฮ้ยอย่าทำจ้า
เดี๋ยว
ให้มันกินกูเถอะให้มันกินกูเถอะ
เดี๋ยว
ปล่อยกูไป
วิทยุ
ค่ะ
เฮ้ย
เอ็งจะวางลงผิดตำแหน่ง ไม่ใช่เสิงสาง ตรงนั้นดงขโมด ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่มีอะไรที่อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่มีเหรอวะเนี่ยฮะอันนี้ คนก็เต็มเลยเนี่ยฮะ
เอาผิดที่ไง
โอเคประมาณนี้นะ
อ๋อ
คัดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือให้ทั้ง 4 ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้กององอาจครับ แม่ตอนออกมา 3 คนลืมบทนะพี่ปักนะ เหมยหลินมาไม่มีบทเลย นี่คือนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องสมิงที่เสิงสางนะครับผมมี 4 ท่านเลยทีเดียวเชียวพี่แฉะ 2 เรื่องเลย
พี่กับเรื่องนั้นพี่กำกับไม่ได้เล่น
อ๋อที่กำกับนี่นักแสดง2 จ็อบเลยทีเดียวเชียวนะครับ
นี่แสดง
ความรู้สึกกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก่อนทีละท่านเลยพี่ก๊อฟก่อนเลยครับ
อ๋อก็ตื่นเต้นมากครับเป็นหนังเรื่องแรกที่แบบได้เล่นเพราะว่าเราเล่นแต่ละครมาอะไรเงี้ยครับก็พอแบบพอพี่เขาติดต่อมาก็รู้สึก ดีใจมากเลย
ครับผมเราจะได้เห็นฉากคลาสสิกในนั้นแน่ๆจะปิ้งไก่แบบไหนเดี๋ยวรอดูกันแน่นอนนะครับ
ใช่คลาสสิกแน่นอนครับ <laughs> ได้ครับผมใช่ครับผม
พี่แฉะครับความรู้สึกคราวนี้ในบทบาทนักแสดงครับ
ครั้งแรกที่พี่คุ้ยติดต่อมาเนี่ยคือเรารู้สึกแบบว่างงๆแต่พอวันหนึ่งเรามาเห็นพี่ปังในชุดนี้เห็นผู้กององอาจอีกครั้งหนึ่งเห็นอังกอร์อีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่า อ๋อเราพอจะเดาออกแล้วหนังเรื่องนี้แม่งมันแน่แม่งมันแน่แล้วก็โอเค ไอ้จ่าที่มันบอกกูเคยไปลาดตระเวนแถวนั้นนะตอนหนุ่มๆอ่ะอ๋อผมเหรอครับพี่ได้เดี๋ยวเจอกัน3คนเนี่ยไปที่นี่แหละแต่ว่าที่ชอบก็คือมันอิงประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่
มันอิงประวัติศาสตร์ด้วย
อย่างที่เฮียวิทย์เล่าเมื่อสักครู่เชื่อมมาถึงเรื่องนี้เลยนะครับอาจารย์ปังครับผู้กององอาจกลับมาอีกครั้งครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
คือต้องบอกเลยว่าเสียวมากๆครับผมหมายถึงว่า ในเรื่องเนี่ยมันน่ากลัวหวาดเสียวนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดในเรื่องมีเสือสมิงสวยขนาดนี้
ครับผม
คุณจะปล่อยใจไว้ได้ยังไงครับถูกไหมครับ เราต้อง โอ้โหเราทำอะไรไม่ถูกครับคือน่ากลัวมากน่าติดตามมากครับผมจริงไหมครับจ่า
เหมือนจะจบไม่ลง
อ๋อครับผม
แล้วเมื่อกี้มองแววตาพี่ปังอะเชื่อไหมจริงล้วนๆเลย
ยังไม่จบ ฮะ ครับผมจริงล้วนๆครับ
จริงล้วนๆเลยนะครับ
ไอ้เรื่องจบไม่ลงอ่ะไม่รู้จริงๆเพราะยังไม่รู้ว่าจะจบกับใครครับผม
นี
โอเค่โอเคโอเคน้องเหมยหลินครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นเสือสมิง ในเรื่องเป็นเสือสมิงด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอติดตาม
ไม่แน่ใจเหมือนกันยังบอกไม่ได้ความรู้สึกที่จะต้องมาเจออาจารย์ปังเมื่อสักครู่เป็นยังไงบ้าง
มันอ๋อ อาจารย์ปังครับ
สนุกดีค่ะเพราะว่าพี่ๆก็ให้คำแนะนำต่างๆมากมายเลย
โอเคซึ่งนี่เป็นแค่นักแสดงส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้เท่านั้นเมื่อสักครู่คุณเห็นแล้วนะครับพี่โอของเราจำวันผิดนะครับอันนั้นในมุกนะในมุกนะแต่ในภาพยนตร์เจอพี่โอแน่นอนนะครับและนักแสดงอีกมากมายนะครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ ทั้งทุกท่านเลยเชิญได้เลยนะครับพี่แฉะก่อนเลยครับพี่ใหญ่
ก็ เรื่องนี้ผู้กำกับคือ พี่คุ้ยนะครับพี่คุ้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยได้เข้าป่าอีกครั้งแล้วอาจจะได้เห็นอะไรดีๆจากความพิลึกพิลั่นของพี่คุ้ยกับพลังของแกครับคิดว่าสมิงที่เสิงสางนี่น่าจะเป็นหนังที่
พี่คุยครับ
ทำรายได้เหมือนกันน่าจะไปถึงตรงนั้นเราเชื่อเพราะน่าจะสนุกมาก
โอเค
ฝากไปด้วย
ครับผม พี่ก๊อฟครับเชิญครับ
ก็ใครแบบว่า เป็น แฟนคลับปิ้งไก่ในตำนานนะครับก็อยากให้
อืม
ช่วยแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะสนับสนุนเราด้วยเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าถ่ายแล้วก็จะพยายามตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับ
ชอบการเรียกว่าแฟนคลับปิ้งไก่นะครับเป็นชื่อด้อม่ของพี่เลยเนาะแฟนคลับปิ้งไก่เดี๋ยวไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับน้องเมลินครับฝากหน่อยครับ
ใช
นะคะ
เอามานี้ไหมครับ
มันได้ยินอยู่อาจารย์มันได้ยินอยู่
เป็นห่วง
ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะสนับสนุนหนังไทยกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายครับอาจารย์ปังครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเชิญครับ
โอ้ ต้องถือว่าเป็นนิมิตอันดีเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยนะครับ คือ คุณก๊อฟปิ้งไก่เนี่ยเขาก็มี FC ของเขาระดับหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่แฉะของเราเป็นตัวเอกตัวเด่นในธี่หยด ซึ่งเป็นหนังที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ ในขณะ ผมต้องโชคดีมากที่เป็นตัวละครผู้กองหมาดเนี่ย ได้กลับมาเป็นตัวละครที่หลายๆคนรู้จักนะครับ รับรองได้ว่าเรื่องนี้มีอรรถรสเลยกันหลากหลายรูปแบบรับรองได้
ทำไมอรรถรสจะต้องเบียดมาฝั่งนี้
อะไรนะครับ
ทำไมตอนพูดว่าอรรถรสต้องเบียดมาฝั่งนี้
มันเป็นมุมที่เหมาะสมมากครับผม
แหมคนนี้เขาพลิ้วจริงๆทุกจังหวะเลยนะครับเสียงปรบมือให้ทั้ง4ท่านด้วยนะครับเราถ่ายรูปด้วยกัน1รูปสวยๆนะครับนี่คือตัวแทนจากภาพยนตร์นะครับ
ครับผม
สมิงที่เสิงสางนะครับซึ่งเมื่อสักครู่เรามีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะที่เฮียวิทย์ได้ออกมาเล่าประวัติศาสตร์ให้เราฟังนะครับน่าสนใจจริงๆนะครับนั่นคือแร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์นะครับโอ้ฟังเฮียวิทย์แล้วบอกเลยว่าอยากชมภาพยนตร์แล้วจริงๆนะครับ2เรื่องฝากติดตามกันด้วยนะครับโปรเจกต์นี้นะครับของ T Studio นะครับเสียงปรบมือทั้ง4ท่านครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ